เอ้ยเปลี่ยนเป็นเพลงหวานๆดีกว่าได้อุ้ย
ว่าไปฟังอันนี้ปะ รักแรกพบอะไรเงี้ย
ไม่เอาเปลี่ยนเป็นนี่ฟังเพลงเดียวกัน
35
บรรยากาศ Only Monday
ตัวท้ายอยู่ไหนตัวท้ายอยู่ไหน
บรรยากาศ Only Monday loop ด้วยนะนาย
อยู่แถวนั่นน่ะ
เพลงนี้พี่ปายทำ
เออสวย
เพลงนี้พี่ปายทำเพลงนี้พี่ปายทำ beat
ถ้ามันยังไม่เข้าหรอ โอ้ยยิงไม่โดนขอโทษเพื่อน
เฮ้ยโอ้ยเจ้า มาตามมา
เออคมคมเอ้ามันดูแบบเพื่อนเออคม ที่กูชอบอ่ะกูชอบช็อตนี้ว่ะไอ้
อะไรวะ โก้โอ้โห กูก็หนักมันก็หนัก เออมันเป็นมูด
เฮ้ยเออฮัลโหล
มาเตอร์รู้
อู้ตานี้
ไม่โดนนะว่าเอ้ยโดน เฮ้ยเนทเดี๋ยวกูแฟดให้ กูแฟดได้นะเว้ย
แฟดเด็กแฟดเด็ก
แฟด
สวย
กูแฟดได้อีกแล้วเว้ยแต่ว่าจะเข้าหน้าปั้น ไม่ต้องไล่
ไปมาเลย
ไปอยู่ตรงกู โอ้กูดอมตายอีกแล้วไม่อยากตาย
ก็เพื่อเพื่อน
มันทีมมันกากไป
เอ้า ทำไมเป็นงั้นนะ
ว้า เฮ้ย ยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
กระหล่ำปี
ตาโดน
ตากู
เอ้า
เออด่าอีก ทำไมอะกูทำไม
ก็คลาสสิกยิงเลยนะเว้ย
แต่กูยิงเยอะกว่าไง
เออมีแอคด้วย
มารี
โดน อ๋อมารีใครเนี่ยไม่ใช่ฉัน
ทางโน้นเนี่ยเอ้ยกูมึงชิวเนาะมันก็ยิงตั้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 งกันอยู่ไอ้เหี้ยกูเดินดื่มสไปคือ
84เศษ
ไม่กูเพิ่งตั้งกับไปไง
สวย โอ้ย
เฮ้ยตัวปลอม
ตัวปลอมตัวปลอมใจเย็น
ไม่กูไม่ได้
ตายสวยเพื่อน
อีกปืนวะโยนมาดิ
โอ้โห
หิวหิวหิวเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง มึงดูมึงดู แค่นั้นปั้นแค่นั้นแค่นั้น
แอคใหญ่เหี้ย
โดนได้เหรอ
ทำอะไรเนี่ย
อะไรกัน
เฮ้ย skin มัน bug นี่หว่า
เฮ้ยอะไร ไม่อยากเลิกเล่นเกมนี้ตลอดชีวิตแล้วนะเว้ยจริงๆเลย
เฮ้ยมาเชลคิดป๊อป
สวยเนี่ยเพื่อนเอาอีก
ในไซหมด เนได้หนึ่งเนได้สอง สวย เนได้อีกหนึ่งสวย บูลด็อกแม่งปืน
ไม่ทันว่ะ74ไอฮิวไปแล้ววะเชี่ยละ เละไอสัตว์เน็ต
ก็ให้มันเชียร์ออนไลน์ไป
โอ้
โอ้
เอ้
ไปไหนวะแล้วเขา
ย
save เบอร์มึงไหม
save ดิเอ้ยไม่รู้อ่ะ
มันมีแอปเช็คนะ
save
วาบนนะ
ผม
วาบนวาบน เอามา
เฮ้ยมองสวย
โอ้ย พอทีว่าผิด
โอ้ย55เพื่อนทำไมคลาสสิกมันแรงจังวะ
smoke สวยจังวะ ใคร smoke อะใครเล่น smoke วะ
ไอเดียว
เฮ้ยเซ็ต
สวยสวย smoke สวย
อะไร
เออผิดเองเพื่อน
เออโทษเพื่อนกูรู้มึงเศร้าอยู่กูไม่อยากด่ามึง
นี่สองตัว
โอ้ยนี่กลัวไปหนึ่งกลัวไปหนึ่งสวยสวยกู แต่กูมึงชุบทุกคนเพื่อนตอนนี้
ขอบนึง
ตัวนี้โอ้ยเอาเปล่า
ได้
ไอเดียวไอเดียวอย่าเพิ่งเล่น
เอาว่าไอเดียวตัวร้ายเพื่อนโอ้ยเอาเปล่า
เฮ้ยเอ้า ลืมดูเพื่อนหลัง มันหมามา ไม่เข้า
ฮิวฮะ
มันบายอยู่นะนี่จะแฟดเขาแล้วบอกโอ้ยนี่กูจะตาย
3 2 1
อ่ะสวย
ไป
วางวางสกายน่าจะอยู่สีเขียว
โอ้ย
เอ้ยโอ้โอ้โอ้
ไปกูรอดด้วย
กูเจอเขาสองรอบไปนะโอ้วันนั้นไปแหลมทองปัญญาวัน
อะไร อะไรของมึง
สกาย16
โอ้ยตรงนั้นแล้วขวามือ โอ้เน็ต
ผิดเหรอวะ
เน็ตโป กูพูดว่าอะไรเมื่อกี้
ป้านหยอกๆนะเพื่อน
ไม่มียอกแบบเนี้ยเอาเลย
ป้านหยอกๆเพื่อน
ไปเลย
ป้านก็หยอกเพื่อน
ไม่ยอกไม่ยอกไม่ยอกไอ้เหี้ย
พูดอะไรเด็
ป้านก็หยอกเพื่อน
อะไรเพื่อน เฮียอยู่ดีก็พูด
เป็นไรเพื่อน โอ้ย มันตายเว้ย
ไอ้เมื่อกี้กูเลยวิ่ง
แล้วมึงเดินไปไกลเลยเนาะกูก็อยู่หน้าใจให้มึงอยู่นะเพื่อน
ดีตัวนึงโอ้ยไม่ใช่ดีหรอ
ไม่ใช่
เมื่อกี้ยังงงอ่ะอยู่ดีเดียวแม่ง
โอ้โหเดียวเดินไปไกลเลยโอ้
ยขอโทษ my bad
ได้เพื่อนดูอยู่จับตาเลย นี่ไงเอาไปหนึ่ง มันเป็นคนบ้าจี้เหมือนกันนะแบบว่าใครให้ทำอะไรก็ทำโอ้ This guy man
พี่เล่น
PUBG อยู่
พี่เล่นอะไรกันนะพี่
ดูเพื่อนผม
ใช่
โอ้ยอยู่นู่นหมดเลย
ฮัลโหล
สวยมาก
40เลส
ว่า โอเค เหม่งเอ้ย เป็นอะไร ตัวให้นี่หน้าปั้น
สวยเลยเพื่อน เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ในทีมีปะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตรงในที่ตรงที่กูตายน่ะ สวย อยู่ในคมเนาะ อันนี้จะกินมึงเหรอนะ ไอรอนอ่ะอุ้ย อันนี้เอาหน่อย
ได้ได้
ไปเอาโลแล้วโลแล้ว
เม็ดเออ
สองสองสอง
เข้าเลยป่ะเข้าเลยป่ะเข้าเลย
เลดอะ
เอ๊ะโยโยโยรู้อันตีอยู่ในไซต์น่ะโยรู้อันตีในไซต์เพื่อนโยรู้อันตีในไซต์เพื่อน อยู่นี่นี่ อุ้ย เหี้ย
ไปเก็บไซเบอร์
ตัวเดียวเพื่อนเหรอเฮ้ย อันนี้ห้านัดเอาให้หมดสวยเลย
สวย เฮ้ยโยรู้อยู่กูไอ้เหี้ย
สวยดิ
เอ้า แม่เย็นมันแฟดกู
ก็ต้องเล่นอย่างนั้นแหละเพื่อนสวย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมดาวแล้ว
เฮ้ยเหลือตัวเดียว
อุ้ยเชี่ยยิงพลาดปะ
One more one more one more one more. ว้ายว้าย
ว่า สวยเน็ต สวยเน็ตเอ็ดเอ้ยไม่ได้แล้วนี่หว่า
สวยเพื่อน
สวยเพื่อน
ได้ เอเหรอวะ เวอร์
เฮ้ยเฮ้ย
รอมันเข้ารอมันเข้าเลย
สวยเพื่อน
ไอ้หลัง เอาดิ
กำลังวิ่งไปบร
ระวังแล้วกันเฮ้ย เออนั่นไง
เฮ้ยเน็ตเอาหมดเลยไง
แฝงมาเลยเดียว ได้เพื่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ ได้ไงวะ
โอ้เพื่อนเนทไปดูให้กูหน่อยอ่ะกูกำลัง
ข้างหลังกูก็มีไหมเพื่อน
อันนี้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เออยู่เอ
ซ้ายปะเนทซ้าย ไม่วะสวยเพื่อน
นาย
หลังกล้องนะหลังกล้องอะเนส
สวยเนทอีกตัว รอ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  วาร์ป
โอ้ยเฮ้ยมัน warp
back site back site
เนทไปดิ
ตรงนั้นแหละเนสตรงนั้นแหละ
ไปได้
สวย
เพื่อน
ระวังมันแฟงระวังมันแฟง นั่นไง
heaven heaven
เฮ้ยสวยเลยอย่างนี้
รอไอ้เหี้ย
อะไรวะ โอเค กันไฟนะ ตาย
เสียง ไอแอนมันโง่ไหมวะ
ไอ้นี่ไม่ตลาดนัดปะเนี่ย
ไอ้โง่ มึงอย่างโง่
อ้าว อย่าเยือนอย่าเยือน
เมื่อกี้มันโดนบายอยู่
ไอเนทเลือนจัด โอ้ย โอ้โหไม่ยินรีแบ็กเลยเหรอ เฮ้ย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 เอาเลยไม่เอา
ใช่
วิลกิสปิดมา
ไอ้นงยาวอ่ะ เป็นหน้าเลย เป็นในหนังสือ
ปั้นเลน่า
สบถนั่นคือเรื่องจริง
เลน่ากูยังสวนคิวอยู่เลยเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็นค่อยๆเล่น เอ้ยสวยเน็ตอุ้ยได้สองคนนี่ไงพูดปุ๊บได้คิวเลย มีอีกตัวนึงเน็ต ไป ตัวท้ายนูอินโฟเพื่อน
สุดท้ายน่าจะหน้าไอ้นี่
น่าจะมาจากซีเออฝั่งนั้นนะ คม สมแล้วที่เป็นเจ้าเนทมาหอไอหมาในเรื่อง ที่มันเป็น ไอหมาในเรื่องออกกี้อ่ะ
อ๋อไอ
ตัวสีเขียวน่ารักมากครับแฟนน้องโด่ง แล้วแม่พูดดูข้าวจริงด้วย
โอ้ย
มาแล้ว
อันนี้เปลี่ยนเป้าแล้วมาอะไรเงี้ยเพื่อน
เออเออเก่งเก่งเก่ง เชี่ยเลย
ชอบเลยนะ
เวกเตอร์อยู่นู่นสวยตัวท้าย back site ปะ
ไปตัวเพื่อน เน็ต
เฮ้ยเดททำไม skin มันโง่ยังวะ
เตือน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 
ซีบาก้า
เตือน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 
ไอพีเอเดนี่ดิ ต้องไกลล่างแล้ว
สองคนเน็ตยิงเลย
คิวมังกาเซ แสดงว่าเดินไม่ค่อยตรงนะ
มาเตอร์อันดูวูด
ไอเนทโดนเฮ้ยมาเตาเนี่ยเนท
อ้าวเน็ต
มาไงมาไงพ่อชัยชนะกูได้ไม่ได้
ไซเฟอร์อยู่ปี
ไซเฟอร์คนที่ไหนเนี่ย
เซเฟอร์
อีบรากินอะไรกันแล้วมันจะกินอะไรไข่พีเอ
ไซเฟอร์มิดนะไซเฟอร์มิดระวัง
มิลบองมันคือที่อะไรวะ มึงกระบาเปล่า
โอ้
โป้โป้
ไม่ได้บ้าเปล่า
โอ้ย110 114สวย
ไอ้นี้เต้นกูรอเบสร้อยเลยอะ นี่มันโลใช่ปะโอเมนอะ โอ้โหเมื่อกูยิงอีแพ้ไง โอ้โห
เฮ้ยมันฮิวนะเมื่อกี้ โยงกันละ
โอ้โห
แตกหนึ่ง แตกสอง
ไม่ชโมกหรอก เหี้ย
แตกสาม แตกสี่
เออสวย
ผม
ทำอะไรกัน
เฮ้ยเดียวบอดสวยเพื่อน
One enemy remaining.
โอ้จังหวะนี้เน็ตต้องขอบคุณลูกพี่เดียวกูแล้ว